ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์อย่าลืมกดชอบ และอย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เขื่อนจิ่งหงปล่อยน้ำนับถอยหลัง 1 วันก่อนฝนตกหนักตกแรงจะเริ่มขึ้นแล้วรีบปั้นคันแทนาก่อนน้ำรวดพยากรณ์อากาศกลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องเตือนภัยพิบัติกับวันศุกร์ที่ 19 กรกฎาคมนะครับซึ่งในวันนี้แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ฝนที่จะเริ่มเข้ามาตั้งแต่ในวันพรุ่งนี้เป็นต้นไป รวมถึงการประกาศแจ้งเตือนจากกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ในการเฝ้าระวังในด้านของเขื่อนจิ่งหงที่มีการปล่อยระบายน้ำนะครับ รวมถึงภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านจะมีพื้นที่ไหนบ้างที่จะได้รับผลกระทบจากฝนชุดนี้เดี๋ยวเราจะไปรับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับโดยก่อนอื่นเดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของประกาศของกองอำนวยการน้ำแห่งชาติเรื่องการเฝ้าระวังผลกระทบระดับน้ำโขงเปลี่ยนแปลงนะครับ ด้านกอนช.ติดตามสถานการณ์แม่น้ำโขงพบว่าระดับน้ำที่สถานีจิ่งหงสาธารณรัฐประชาชนจีนในช่วงวันที่ 17 ถึง 28 กรกฎาคมที่ผ่านมานะครับเพิ่มขึ้น 1.24 เมตรหรือคิดเป็นปริมาณน้ำที่ไหลผ่านเพิ่มขึ้น 1,090 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีประกอบกับการคาดการณ์ว่าจะมีฝนตกเพิ่มขึ้นบริเวณลุ่มแม่น้ำโขงทางตอนล่างซึ่งจะส่งผลกระทบให้ระดับน้ำในแม่น้ำโขงมีแนวโน้มเพิ่มสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องในวันที่ 31 กรกฎาคมถึง 8 สิงหาคม 2565 ด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติได้ติดตามและคาดการณ์สถานการณ์น้ำโขงพบว่าสถานีเชียงแสนจังหวัดเชียงรายปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่3เมตร22เซนติเมตรซึ่งต่ำกว่าระดับตลิ่ง9เมตร58เซนติเมตรคาดการระดับน้ำจะเพิ่มขึ้นในช่วงวันที่31กรกฎาคมถึง1สิงหาคม 2565 ประมาณ1เมตรจนถึง1เมตร2เซนติเมตรแต่คาดว่านะครับคงต่ำกว่าระดับตลิ่งส่วนสถานีเชียงแสนจังหวัดเลยปัจจุบันระดับน้ำอยู่ที่5เมตร59เซนติเมตรต่ำกว่าระดับตลิ่ง7เมตร41เซนติเมตรนะครับคาดการระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันที่ 2-3 สิงหาคม 2565 ประมาณ8เซนติเมตรจนถึง1เมตร20เซนติเมตรนะครับแต่ยังคงต่ำกว่าระดับตลิ่งส่วนตั้งแต่สถานีหนองคายจังหวัดหนองคายจนถึงสถานีโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานีปัจจุบันระดับน้ำต่ำกว่าระดับตลิ่งประมาณ6เมตร50เซนติเมตรคาดการระดับน้ำจะเพิ่มสูงขึ้นในช่วงวันที่ 5-8 สิงหาคม 2565 ประมาณ 8 เซนติเมตรจนถึง 1 เมตร 20 เซนติเมตรนะครับ แต่ยังคงต่ำกว่าระดับตลิ่ง ทั้งนี้ด้านกองอำนวยการน้ำแห่งชาติ ขอให้จังหวัดเชียงราย เลย หนองคาย บึงกาฬ นครพนม มุกดาหาร อำนาจเจริญ และอุบลราชธานี โปรดประชาสัมพันธ์สถานการณ์น้ำในแม่น้ำโขง แจ้งเตือนให้พ่อแม่พี่น้องประชาชน ที่สัญจรและประกอบกิจกรรมในบริเวณแม่น้ำโขง รวมทั้งผู้ที่อาศัยในบริเวณดังกล่าว ติดตามสถานการณ์น้ำอย่างใกล้ชิด และเฝ้าระวังผลกระทบที่อาจจะเกิดขึ้น จากการเปลี่ยนแปลงของระดับน้ำโขงนะครับ เราดูระดับน้ำโขงแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูในด้านของภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้านกันนะครับ โดยเมื่อวานนี้ 28 กรกฎาคม 2565 เวลาประมาณ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกานะครับ เมืองโคราชมีฝนตกหนัก ที่บริเวณซอยตลาดเซฟวัน มีน้ำท่วมสูงรอระบายนะครับ ซึ่งภาพความเสียหายก็อย่างที่พ่อแม่พี่น้องประชาชนทุกท่าน ได้พบเห็นกันในขณะนี้ ขอบคุณภาพและข้อมูลข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน ส่วนในด้านของการคาดการณ์ฝนในวันนี้ 29 กรกฎาคม 2565 ในอีก 24 ชั่วโมงข้างหน้า มรสุมตะวันตกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคเหนือนะครับ แต่มีกำลังอ่อนจึงทำให้มีฝนลดลง ส่วนลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้เป็นปัจจัยที่ทำให้มีฝนเคลื่อนตัวเข้าปกคลุมพื้นที่ภาคอีสาน ภาคกลาง ภาคตะวันออกและภาคใต้ จึงทำให้มีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักบริเวณด้านรับลมมรสุมภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนคลื่นลมทะเลมีกำลังอ่อนนะครับในช่วงนี้ ขอให้ระวังอันตรายจากฝนที่จะเกิดขึ้นในช่วงนี้นะครับ ภาคเหนือ ในวันนี้ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนลดลง เหลือ 30% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นแม่ฮ่องสอน เชียงราย พะเยา น่าน ตาก กำแพงเพชร พิษณุโลก และเพชรบูรณ์ อุณหภูมิสูงสุด 36-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้นนะครับ 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นหนองคาย บึงกาฬ สกลนคร นครพนม อำนาจเจริญ นครราชสีมา บุรีรัมย์ สุรินทร์ ศรีสะเกษ และอุบลราชธานี อุณหภูมิสูงสุด 34-37 องศาเซลเซียส ภาคกลาง ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะค่อยๆเพิ่มขึ้น 40% ของพื้นที่ ส่วนมากเน้นอุทัยธานี สระบุรี พระนครศรีอยุธยา กาญจนบุรี ราชบุรี นครปฐม สมุทรสงคราม และสมุทรสาคร อุณหภูมิสูงสุด 34-36 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออก ในวันนี้ฝนฟ้าคะนองจะเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดจันทบุรีและตราด อุณหภูมิสูงสุด 33-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร กรุงเทพมหานครปริมณฑล ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ตกได้บางเขตบางพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 34-35 องศาเซลเซียส ภาคใต้ ฝนฟ้าคะนอง 60% ของพื้นที่ ฝั่งตะวันออกจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดสุราษฎร์ธานี นครศรีธรรมราช พัทลุง สงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนฝั่งตะวันตกฝนฟ้าคะนองเพิ่มขึ้น 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณจังหวัดภูเก็ต กระบี่ ตรัง และสตูล อุณหภูมิสูงสุด 32-35 องศาเซลเซียส ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วนการคาดการณ์พยากรณ์อากาศพยากรณ์ฝน 7 วันล่วงหน้า 29 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม 2565 ในวันนี้ 29 กรกฎาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้มีกำลังอ่อน แต่มีลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้พัดปกคลุมภาคอีสาน ภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ จึงมีฝนฟ้าคะนองบางพื้นที่ ฝนตกหนักจะเน้นภาคตะวันออกและภาคใต้ ส่วนคลื่นลมทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร จากนั้น 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม มรสุมตะวันตกเฉียงใต้ที่พัดปกคลุมทะเลอันดามัน ประเทศไทย และทะเลอ่าวไทย จะเริ่มมีกำลังแรงขึ้น ประกอบกับร่องมรสุมพาดผ่านเมียนมา และลาวตอนบน ประเทศไทยจะมีฝนเพิ่มขึ้น ลมกระโชกแรงบางพื้นที่ และฝนตกหนักบางพื้นที่บริเวณภาคเหนือ อีสาน ตะวันออก และภาคใต้ฝั่งตะวันตก ส่วนคลื่นลมทะเลจะเพิ่มกำลังขึ้น คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ขอให้ประชาชนระวังอันตรายจากฝนตกหนักที่จะเกิดขึ้น สำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนในช่วงนี้นะครับ ในช่วงวันหยุดยาวที่เดินทางกลับบ้าน และคลื่นลมจะมีกำลังแรงขึ้นนะครับ พื้นที่ภาคเหนือ 29-30 กรกฎาคม ฝน 20-30% ของพื้นที่ จากนั้น 31 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น เป็น 40-60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ จากอุณหภูมิที่เพิ่มสูงขึ้น 31-38 องศาเซลเซียส ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ 29 กรกฎาคม ฝนลดลง เหลือ 20-40% ของพื้นที่ จากนั้น 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น เป็น 40-60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักและลมกระโชกแรง อุณหภูมิจะเพิ่มขึ้น สูงสุด 30-38 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคกลาง 29 กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ 20-40% ของพื้นที่ จากนั้น 30 กรกฎาคม ถึง 3 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น เป็น 40-60% ของพื้นที่ ลมกระโชกแรง อุณหภูมิสูงสุด 30-37 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคตะวันออก 29 กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ 20-40% ของพื้นที่ แต่ยังคงมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วน 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น เป็น 40-60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักและลมกระโชกแรงบางพื้นที่ ทะเลเพิ่มกำลังขึ้นนะครับ คลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร อุณหภูมิสูงสุด 29-37 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่กรุงเทพมหานครและปริมณฑล 29 กรกฎาคม ฝนลดลงเหลือ 20-40% ของพื้นที่ จากนั้น 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น เป็น 40-60% ของพื้นที่ อุณหภูมิสูงสุด 31 ถึง 37 องศาเซลเซียส พยากรณ์อากาศพื้นที่ภาคใต้ ฝั่งตะวันออก ฝนฟ้าคะนอง 40-60% ของพื้นที่ตลอดทั้งช่วง ฝนตกหนักในบางพื้นที่นะครับ ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วน 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม คลื่นลมจะเพิ่มกำลังขึ้นนะครับ คลื่นสูงประมาณ 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตร ส่วนพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก ฝนฟ้าคะนอง 40 จนถึง 60% ของพื้นที่ ฝนตกหนักบางพื้นที่ในช่วงวันที่ 29 กรกฎาคม ทะเลคลื่นสูงประมาณ 1 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า 1 เมตร ส่วน 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มขึ้น เป็น 60-70% ของพื้นที่ และมีฝนตกหนักบางพื้นที่ ทะเลคลื่นสูง 1-2 เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงประมาณ 2 เมตรนะครับ โดยสรุปพื้นที่ของประเทศไทย ในวันนี้ 19 กรกฎาคม 2565 ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนยังน้อยนะครับ แต่จะเพิ่มมากขึ้นในบางพื้นที่ จากลมใต้และลมตะวันออกเฉียงใต้ที่จะพัดนำความชื้นเข้ามานะครับ ส่วนภาคเหนือฝนยังน้อย จากนั้น 30 กรกฎาคมถึง 3 สิงหาคม ปริมาณและการกระจายตัวของกลุ่มฝนจะเพิ่มมากขึ้น เป็น 40-60% ของพื้นที่ และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ฝนตกชุก ปัจจัยคือมรสุมตะวันตกเฉียงใต้จะเพิ่มกำลังขึ้นนะครับ และร่องมรสุมจะเลื่อนลงมาพาดผ่านประเทศเมียนมาและลาวทางตอนบน จึงทำให้ฝนฟ้าคะนองเพิ่มมากขึ้น ฝนตกหนักในบางพื้นที่ และลมกระโชกแรงเข้ามาบริเวณที่มีอากาศร้อนเดิม อากาศร้อนสะสมต้องระวังนะครับ รวมถึงผู้ที่อาศัยอยู่บริเวณริมฝั่งแม่น้ำโขง ซึ่งเขื่อนจิ่งหงจะเริ่มมีการระบายน้ำนะครับ จึงทำให้แม่น้ำโขงเพิ่มมากขึ้น บวกกับระยะเวลาดังกล่าวมรสุมตะวันตกเฉียงใต้แรงขึ้น ฝนจะเพิ่มมากขึ้นและจะมีฝนตกหนักบางพื้นที่นะครับ ระวังน้ำท่วมไว้ด้วย หากมีข้อมูลเพิ่มเติม แอดมินจะรายงานให้ทราบเป็นระยะๆ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ